ถ้าถามถึงความเป็นไปได้ของเรื่องที่จะเกิดขึ้น ความน่าจะเป็นที่เราจะต้องเจอ พวกคุณเคยคิดกันบ้างไหมว่า ถ้าเราคำนวณสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ล่วงหน้า จะทำให้เรารู้สึกสบายใจหรืออุ่นใจ เพราะว่าเรามีวิธีป้องกันหรือรับมือกับเรื่องนั้นๆ มันอาจจะฟังดูซับซ้อนไปสักหน่อย แต่พระเอกเรื่องนี้แม่งขี้ระแวงแบบเฮี้ยเฮี้ยอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า Shinchou Yuusha โคโนยูชะกะโอเลทูคุเซนิชินโจซุกิรุ ชื่อไทยก็คือผู้กล้าสุดแกร่งขี้ระแวงขั้นเฮียสตูดิโอที่สร้างก็คือ White Fox ฉายอยู่ในซีซั่นสี่ สองพันสิบเก้า อนิเมะจะเป็นแนว Action Adventure Comedy Fantasy มีทั้งหมด สิบสอง ตอน คะแนนที่อยู่ใน My Anime List ก็คือ เจ็ดจุดสี่เจ็ด สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยังไงเรื่องนี้ก็เป็นแนวแฟนตาซีต่างโลก จะไม่ให้ผมเอามาแนะนำได้อย่างไร และผมก็คิดว่าทุกคนคงจะเคยระแวงอะไรหลายๆอย่าง แต่มึงเชื่อกูเถอะ คงไม่มีใครขี้ระแวงได้เท่าพระเอกเรื่องนี้หรอก ทุกความเป็นไปได้ ทุกสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้น คือพระเอกเรื่องนี้เนี่ยแม่งคำนวณและหาวิธีรับมือมาอย่างดี พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีใครได้แดกมันแน่นอน ต่อให้มึงจะเป็นใครเก่งมาจากไหนจอมมงจอมมารหาเหวอะไรก็เหอะ ลิสต้า เธอเป็นเทพแห่งการรักษาที่ได้ถูกมอบหมายให้กอบกู้โลกที่มีความยากระดับ S ซึ่งตัวของลิสต้าเองเนี่ยมีประสบการณ์ที่น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับเทพคนอื่นๆนะนะ และเธอก็จำเป็นที่ต้องหาผู้กล้าที่เทพเฮี้ยเฮียเพื่อภารกิจของเธอที่ต้องกอบกู้โลกระดับ S นี้ให้สำเร็จ เธอก็ได้เลือกไปเลือกมา ทำไมมีแต่คนกากวะ และก็เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตมีกระดาษใบหนึ่งลอยมาอยู่บนหน้าของเธอ
Status เหี้ยอะไรเนี่ย มากกว่าคนอื่นๆเลย อัญเชิญมั่งเลยละกันคนเนี้ย
ลิสต้าก็ได้อัญเชิญผู้กล้าที่มีชื่อว่าลิวกูอินเซยะออกมา และจะพาไปเกรอาบันที่เป็นโลกระดับ S ในทันที แน่นอนว่าพระเอกของเราแม่งขี้ระแวงแบบเฮี้ยเฮี้ยต้องไม่ไปอยู่แล้ว มันจะต้องทำตัวเองให้พร้อมเสมอ กูจะออกกำลังกายไปเรื่อยๆ จนกว่ากูจะพร้อม ขนาดลิสต้าเอาข้าวปั้นมาให้มันกิน มันยังระแวงว่าในข้าวปั้นจะมียาพิษหรือเปล่า ทุกๆความเสี่ยง ทุกๆการกระทำทุกๆความเคลื่อนไหว จะไม่มีผลใดๆกับเซยะ เพราะแม่งขี้ระแวงแบบเฮี้ยเฮี้ยขนาดเดินไปเจอสลามเวลหนึ่งมันยังจัดชุดใหญ่ให้อะครับ คิดดู และเรื่องราวต่อจากนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าสนุกแน่นอนพระเอกแม่งขี้ระแวงจนลิสต้าเนี่ยมันจะเป็นบ้าอยู่แล้วด้านภาพก็ไม่ได้สวยมากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ซะทีเดียวสำหรับผมแล้วก็อยู่ในระดับกลางๆมาตรฐานของอนิเมะแฟนตาซีทั่วไปด้าน sound ด้านเสียงก็อยู่ในระดับทั่วไปไม่มีอะไรให้ต้องตำหนิด้านเนื้อเรื่องก็ดำเนินได้อย่างเรียบง่ายเข้าใจได้ง่ายดูแล้วไม่มีอะไรที่ต้องงงคนที่ดูแล้วงงก็คือมึงโง่แต่ที่รู้ๆคือเรื่องนี้ดูแล้วสนุกสรุปก็คือต่อให้มึงจะทำออกมาเป็นยังไงแต่กูก็ดูอยู่ดีเพราะมันคือแฟนตาซีต่างโลกของโปรดของพี่วานอยู่แล้วใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปหาดูกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมกันด้วยก็แล้วกันยังไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวไประแวงคุณแบล็กซะหน่อยแล้วจะเข้าข้างหลังผมอย่างเดียวเลยอ่ะอ๋อ สวัสดีครับบายบาย
けないバラバラさい刻んでそっといないら一歩。